ดูดิคุณไม่ปล่อยเลยอ่ะขนาดนางรื่นนางโรยไม่ได้มีบทอะไรอ่ะถ้าเป็นนางกำนันทั่วไปหมอบคอเอียงแล้วแต่นี่คือแบบ มี acting มีการคิดท่าให้เขาว่าเขาต้องทำอะไรมันเลยดูเป็นแบบ อะไรที่กลมกล่อมมากอ่ะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ รีแอค รำกับครูจี๊ป อี พี นี้ได้รับข้อความจากน้องที่ชื่อว่าน้องนัทดนัยนะครับบอกว่าครูจี๊ปครับรบกวนช่วย รีแอค การแสดงชุดเพื่อนแพงแต่งตัวหน่อยส่งลิงก์มาให้พร้อมเลยเปิดมาก็เป็นการแสดงชุดเพื่อนแพงแต่งตัวของวิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรีนะครับต้องขอขอบคุณช่องปรวีปานเอี่ยมด้วยนะครับที่โพสต์คลิปวิดีโอดีๆนี้ไว้นะครับเอาละครับเราไปดูการแสดงชุดเพื่อนแพงแต่งตัวแบบหัวโล่งๆแบบไม่ดูคำอธิบาย ไปดูกันเลย เสียงสล้อซอซึง แล้วมีเหมือนเสียงอะไรดุรุ้งระนาดแก้วหรือเปล่า โอ้เปิดมาเป็น ตัวละครเพื่อนแพง เดินกรุยกรายออกมาหน้าม่านแดง โหชุดสวยจังแฮะ มันเล็กมันก็จะมองไม่ค่อยเห็นโอ้ชุดสวย ขยายออกมาแล้วชุดสวยอ๋อมีบทร้อง เป็นเหมือนร้องเกริ่นราว นุ่งสิ้นตีนโจก ใส่เสื้อ ใส่เสื้อเหมือนเสื้อเครื่องเหมือนเสื้อในการะเกดเหมือนเสื้อในสุริโยไทย ห่มสบายเป็นสองชายก้าวมวยทุยหน้าทุยหลัง เหมือนปล่อยผมยาวๆเป็นแบบสาวเหนือ อืม หันหลังยังสวยอ่ะ อุ้ย เปิดม่านเข้าไปข้างในเป็นอะไรจ๊ะ เป็นเหมือนเซตฉากเอาไว้เหมือน เหมือนเป็นห้องพระบรรทมหรือเปล่าเอ่ย อ๋อมีค่าไทยอ๋อน่าจะเป็นนางรื่นนางโรยอ่ะเป็นนางสนมนางสนองพระองค์อุ้ย ถวายบังคมบิดบัวบาน เจอนางรื่นนางโรยไปนี่ตายนะจ๊ะ เดินไปไหนแล้ว อ้าวไม่ขึ้นเตียงเหรอ อ๋อไปขึ้นอ๋อมีอีกตั่งหนึ่งเป็นเหมือนตั่งพระบรรทมเหมือนตั่งเตียงนั่งแบบ โอ้โหฉากสวยอ่ะ คือฉากชุดมัน merge มันเชื่อมกันมันเป็นเรื่องเดียวกันน่ะ มันไม่โดดอ่ะ สีก็คุมโทนฉากก็คุมโทน มันเหมือนฉากละครนะครับ อืม นั่งสูงคนหนึ่งนั่งต่ำคนหนึ่งเออเก๋ดี ไปไหนต่อ อ่าลงแล้วนั่งแค่เนี้ย อ๋อไปอาบน้ำแต่งตัวอีกที่หนึ่ง อุ้ยสวยอ่ะนี่เป็นคู่แฝดกันไหมเนี่ย เลื่อนโรยทำไรจ๊ะ อ๋ออาบน้ำให้ เฮ้ยเก๋อ่ะ หมุนตัวแล้วมาตักน้ำอุ้ยคือนิดๆหน่อยๆ choreograph ก็เอาอ่ะออกแบบท่าฉันก็เอาขนาดเป็นแค่นางกำนันฉันก็ต้อง มีการ choreograph ท่าให้อ่ะเลิศอ่ะ มีฉงมีฉากกั้น prop เพรบ ดูเป็นแบบพื้นเมืองล้านนาดูเป็นเรื่องเดียวกันแม้แต่ข้างหลังไอ้โครงฉากห้อยผ้านี่น่าจะเก็บให้เรียบร้อยหน่อยนะลูกนะ อย่างอื่นดีละ หุยจริตนางลื่นนางโลยนี่ฉันให้นะ โอ้ท่านี้เก๋เออ มีการใช้วงสูงเหนือศีรษะซึ่งก็เป็นอัตลักษณ์แบบท่ารำแบบล้านนาก็ชอบกันอะ โอเวอร์วงอะ ทำอะไรต่อ อืม ผัดเนื้อผัดตัวแต่งหน้าคือเพลงก็เหมือนเป็นเพลงสำเนียงลาวนะครับแต่พอมาใช้ดนตรีสล้อซอซึงแทนที่จะใช้วงปี่พาทย์ไม้นวมเล่นน่ะ มันทำให้ดูลุ่มลึกมันทำให้ดูแบบ ละเอียดละออละมุนละไมมันดูเข้ากันไปหมดเลยชุดฉากเพลง choreograph ท่ารำ อ่าใส่น้ำอบน้ำปรุงแล้วหนึ่ง น้อยแต่มากเรียบแต่โก้ ชุดลื่นโรยก็สวยนะชุดลื่นโรยนี่เผลอๆเป็นเพื่อนแพงได้เลยนะเนี่ยชุดสวย ทำอะไรอ่ะ อ๋อแต่งหน้าให้เฮ้ยไม่เคยเห็นนะนางกำนันมาทำอย่างเงี้ย เออเก๋เป็นแบบพระพี่เลี้ยง แต่งหน้าเขียนคิ้วให้เออเก๋ เอ้า ทาปากด้วยชาติแล้วหนึ่ง อุ๊ยตายแล้วคันช่องยังสวยอะ โอ้โหเก็บรายละเอียด อ๋อมีขึ้นบนเตียงคนหนึ่งยืนข้างล่างคนหนึ่งว่ะเออ เฮ้ยฉีกกฎฉีกกฎการแสดงแต่งตัวที่แบบ ทำไรอ่ะ อ๋อควิกเชนในฉากทำผมมวยผมเหรอ เฮ้ยติดกิฟด้วยปะน่ะ โอ้ยดี เฮ้ยไม่ใช่ง่ายๆนะครับทุกคน ยากนะน่ะ เกิดหลุดมาทำไงอ่ะ หลุดป่ะ แล้วก็ทำแบบใจเย็นละเมียดละไมละมุมละม่อม ซึ่งมันแตกต่างจากการแสดงแต่งตัวอื่นที่แบบ หยิบหยิบ เพื่อให้ลงจังหวะทันเพลงแต่อันนี้เขาทำไปเรื่อยๆอาจจะด้วยความที่วางเพลงวางเนื้อร้องมาพอดีกับการคิดท่ารำด้วยอ่ะ ทำไร หืมปักปิ่นโอ้พี่ปักปิ่นให้น้องใช่ไหม เออเก๋ โอ้ยฉันชอบความเก็บรายละเอียดของนางรื่นนางโรยเนี่ยไม่ปล่อยเลย เก็บทุกเม็ด อ๋อมาส่งอาภรณ์เอ้ย แต่งตัว อุ้ยท่านี้สวย ดูดิคุณไม่ปล่อยเลยอ่ะขนาดนางรื่นนางโรยไม่ได้มีบทอะไรอ่ะถ้าเป็นนางกำนันทั่วไปหมอบคอเอียงแล้วแต่นี่คือแบบ มี acting มีการคิดท่าให้เขาว่าเขาต้องทำอะไรมันเลยดูเป็นแบบ อะไรที่กลมกล่อมมากอ่ะ เออ อันนี้ก็ไม่ไม่ก้าวล่วงไม่ว่าอะไรก็เป็นท่ารำแบบตีบทแบบแต่งตัวทั่วไป ใส่นั่นใส่นี่ใส่โน่นก็ว่ากันไปดูสิคุณดูนางกำนันสิ มันคือละครเหมือนละครทีวีมันคือเรื่องเดียวกันมันคือ การเซตฉากขึ้นมา ให้มันละมุนละม่อมกลมกล่อมละมุนละไมอย่างที่บอก อื ใส่กองคอดูสิหมุนมาพอดีใส่ โอ้โหพอดีอะไรขนาดนั้นเนี่ยคุณคิดแล้ว คุณคิดทุกอย่างมาแล้วอย่างรอบคอบ ดูดูดู ลื่นโรยไม่ตายนะจ๊ะ เออเอ้ยท่าเก๋ใส่พาหุรัตน์เหรอ อ๋อมีหันหน้าหันหลังใส่กำไล อ๋อ เปลี่ยนไปใส่ข้างนู้นทีข้างนี้ที โอ้โห เฮ้ยคือฉันเดาต่อไม่ได้เลยว่าจะทำอะไรต่อไปอ่ะคือมัน มันแปลกใหม่นะ โหพอดีไปหมดอ่ะ อืมใส่ตังหู น่าดนตรีเพราะมากเลยอ่ะแล้วเหมือนมีเสียง เหมือนมีเสียงฆ้องดึกดำบรรพ์หรือฆ้องหุ่ย ทุ้มๆเบาๆด้วยอ่ะ โอ้โห ทำอะไรต่อ เฮ้ย ไม่เคยเห็นแบบนี้ใส่รองเท้า ประเคนให้แบบนี้เลยเฮ้ยคุณดู prop ดิขนาดขันโตกขนาดอะไรมันยังเป็นเรื่องเดียวกันเลยอ่ะนี่ถ้าเอาพานทองมานี่โดดเลยนะ ถ้าเอาพานทองมาโดดเลยนะเออใส่รองเท้าท่าเก๋กระทุ้งหลังแล้วว่ะ ขนาดผ้าคลุมที่อยู่บนโตกยังแบบ คุมโทน โอ้ย ดีฮะ อืม ไปไหนต่อเสด็จออกนอก ตำหนักใช่ไหม แล้วนางรำเขาก็รำลายเดียวกันอ่ะอาจจะ มีพร้อมบ้างไม่พร้อมบ้างนิดหน่อยไม่เป็นไร ไม่โดดมาก แต่มันดูเป็นลายเดียวกัน ส่วนสูงรูปร่างมีความใกล้เคียงกัน มันเหมือนเป็นการทำงานแบบ Neo Art เป็นการทำงานแบบ จำลองภาพในอดีตโดยใช้วัสดุอุปกรณ์ที่มีในปัจจุบัน ทำให้เห็นภาพในอดีตที่มันเทียบเคียงของจริง อุ้ยท่าเก๋ คือถ้าพูดในมุม choreograph หรือมุมออกแบบท่ารำเต้นนะครับ ถึงแม้จะเป็นการแสดงแต่งตัวซึ่งเป็นแบบจารีตอะแต่ด้วยความพอเป็นพันทาง แล้วเป็นพันทางแบบล้านนาเนี่ย มันเห็นการ choreograph ท่าใหม่ๆที่แบบ ไม่ได้เป็นท่าเดิมๆแบบการแสดงแต่งตัวแบบจารีตโขนละครในอะไรอย่างนั้นนะครับ แล้วก็มันอาจจะ free form กว่าในการคิดท่าเพราะว่าเป็นคอนอ่าเป็น เป็นสร้างสรรค์แบบล้านนาเออความเป็นล้านนา ความสบาย ตา ทำอะไรโอ้ เพลงเร็ว เพลงเร็ว เพลงเร็วแต่ใช้สล้อซอซึงบรรเลงโอ้เพราะ โอ้มีนางข้าไทยมาเพิ่ม น่ะคิดละเอียดถึงแม้กระทั่งข้าไทยที่มาเพิ่มเนี่ยการทำผมแตกต่างลงไปชั้นยศก็น่าจะต่ำลงไปอะไรอย่างเงี้ยแบบ เฮ้ยนางลื่นนางโรยทำผมเก๋นะมีมีปอยหวานลงมาอย่างนี้นะ เออเขาใส่ใจรายละเอียดอะแล้ว ชุดพระเพื่อนพระแพง ชุดรื่นโรยชุดนางกำนันมีการลดหลั่นตามยศถาบรรดาศักดิ์ของตัวละครแต่ไม่โดด เหมือนอยู่ในเรื่องเดียวกันอารมณ์เดียวกัน mood and tone เดียวกัน คุณดูการเลือกใช้พ็อปของเขาสิครับแม้แต่ข้างแม้กระทั่งตะเกียงโคมพัด ขันโตกต่างๆนานามันยังคุมโทนให้เป็นวัสดุที่มันใกล้เคียงกันเลยอย่างอย่างที่บอกนี่ถ้าเป็น โคมทองพานทองมาโดดนะจ๊ะล่มเริ่มไปในทิศทางเดียวกันหมด โห สุดยอดจริง คือเป็นการทำการแสดงแต่งตัวที่เป็นแบบจารีตให้มันคลี่คลายให้มันเบาสบายขึ้น ดูง่ายขึ้นคือดูมาตั้งนานเนี่ย คุณจิ๊บยังไม่เบื่อเลยนะ <laughs> ตอนแรกเห็นคลิปโคตรนานเลยคิดว่าเอ้ยจะอ่อมปะวะ ไม่อ่อมนะ อ๋อตีบทเล็กน้อย แต่เขาก็ไม่ได้แบบว่าโอ้โหกดตัวกดอะไรเป็นแบบโขนละครในหรือเป็นอะไรแบบมากมายก็ ทำให้มันพอดีพอดี ขนลุกอะทุกคน ขนลุกจริงอะ เนี่ย การใช้ตัวการย่ำอะไรมันพอดีมันไม่ได้แบบ เป็นล้ำลำมากเกินไปเป็นนาฏศิลป์แบบ ละคร ละครมากไปอ่ะ มันพอดีมันมันจบแล้วใช่ไหมะ เอ้ยฉัน เฮ้ยชอบค่ะ โหเป็นเป็นการแสดงที่ ที่ ครูจี๊ปรู้สึกว่า พอบอกว่าเพื่อนแพงแต่งตัวโอ้ก็คงเหมือนการแสดงแต่งตัวที่มีอยู่ทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย แต่มันตื่นตาตื่นใจด้วยชุดครับ reaction ที่ครูจี๊ปเห็นอันแรกเลยคือชุด คือบอกเลยว่าชุดมีอัตลักษณ์ความเป็นตัวตนของ ของ ของการแสดงชุดนี้โดยเฉพาะ สร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่เราเห็นการทำโชว์นะครับการ present เสื้อผ้าหน้าผม prop ฉาก ติงนิดเดียวครับขอติงหน่อยเดียวไอตอนเปิดฉากมาแหมเดินนานไปนิดนึงแล้วนึกว่าจะเดินไปไหนเดินไปนั่งเตียงนั่งเตียงแป๊บเดียวก็ลงละ <laughs> แต่หลังจากลงเตียงมาแล้วเริ่มแต่งตัวไปเรื่อยๆไม่มีเบื่อเลยครับครูจี๊ปคิดว่าการสร้างสรรค์การแสดงที่อยู่ในขนบอยู่ในจารีตพอบอกเป็นแต่งตัวพอบอกพอบอกเป็นทรงเครื่องเนี่ยอุ้ยเหมือนถูกกรอบเนาะแต่พอ ด้วยเรื่องพันทางเรื่องนี้มันเป็นเรื่องพื้นเมืองล้านนาพื้นเมืองของภาคเหนือด้วยมันก็อาจจะง่ายในการที่จะคลี่คลายปรับปรนนะครับให้ มีการนำเสนอแบบร่วมสมัยนะครับถึงแม้กลวิธีรูปแบบการแสดงอ่ะโอเคเป็นการแสดงแบบนาฏศิลป์ไทยโชว์การแต่งตัวของตัวละครเอกที่ที่เราก็เห็นกันบ่อยๆ แต่การนำเสนอ การ choreograph หรือออกแบบท่ารำเต้นมันเห็นความแปลกใหม่ ชุดเชิ้ตต่างๆนานากล่าวโดยสรุปชอบครับครูจี๊ปขอชื่นชมคุณครูที่ปรึกษารวมถึง ผู้สร้างสรรค์ผลงานนะครับว่าคุณควบคุมลำดับ mood and tone ควบคุมอารมณ์ควบคุมสีสันควบคุมการแสดงให้มันอยู่ใน mood and tone เดียวกันได้ไม่โดดบางชุดการแสดงโอ้โหฉากนี้เด่นมากว่าชุดกว่า costume นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือการปรุงแต่งองค์ประกอบทางการแสดงต่างๆให้มันพอดีและครูจี๊ปขอชื่นชมว่าชุดนี้พอดีครับไม่รู้ใครออกแบบเครื่องแต่งกายนะครับดูแบบดูเป็นละครทีวีผสมละครรำผสมภาพยนตร์โอ้มันดูพอดีมันดูแบบ ไม่ได้เป็น นาฏศิลป์สีสันฉูดฉาดเกินไปแล้วก็สีไม่ได้ตุ่นไม่ได้ soft ไม่ได้ซีดจางไปมันกำลังพอดีครับวันนี้ขอขอบคุณครับวิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรีและขอขอบคุณช่องปารวีปานเอี่ยมและขอขอบคุณน้องนัทดนัยที่แนะนำการแสดงชุดนี้มาครับช่วงนี้ครูจี๊ปอาจจะโพสต์คลิปวิดีโอช้าหน่อยนะครับเพราะว่ามีคอนเทนต์หลายคอนเทนต์ที่ต้องทำรวมไปถึงคลิปวิดีโอที่จะต้อง react เนี่ยคนส่งมาเป็นสิบคลิปเลยครับอยากให้ครูจี๊ป รีแอค คลิปไหนนะครับฝากใต้คอมเมนต์มานะครับจะทยอย รีแอค ไปนะครับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ